เฮ้ยทดสอบต่อดีกว่า
เอาเลยสิ เท่มากเลย
เฮ้ยอะไรนะ นั่นมันจีแมนไม่ใช่เหรอ
แกไม่มีทางหนีไปไหนรอดหรอก
ข้าขอโอกาสสักหน่อยเถอะ
ในทุกสิ่งที่แกทำทำมาอย่างนั้นเหรอ ไม่เคย ไอ้คนขี้ขลาด
ไททันทีวีแมนทำไมนายโกรธจัง นี่ฉันเปิดกล้องได้แล้ว เออ อุ้ยไหนฉันดูหน่อยสิ ใช้ได้นี่ดัดดี้ทีวี นายพร้อมแล้วสินะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ไปได้เลย
ไปกันเถอะ คุ้มกันข้า ข้าขอหัวนะ
ยาฮ่า
ลุยกันเลย
พวกนายออกมาได้แล้ว แกทำได้เยี่ยมมากน้องชาย ไอ้พวกนี้หัวสมองมันเน่าไปหมดแล้วจัดการข้าทิ้งได้เลย
อย่างนั้นเหรอ นี่มันชิ้นส่วนอะไรกันแน่นะ เดี๋ยวได้แล้วนะเปล่า
อะไรของนายสวยของฉัน
ไปได้เลย
เกะกะวะ
นี่ดัดดี้ทีวีมันคืออะไรนะ
อย่ามาสารแหน่กับเรื่องของคนอื่นฉันนะ เราจะมีแผนการอะไรนะ ข้าไม่ได้สั่งให้เปิดกล้องนี่ปิดมันเดี๋ยวนี้
มันหมายความว่าอะไรนะ จีแมนน่าจะอัปเกรดตัวเองแน่นอนละ
ข้าเจอพวกมันแล้ว กำลังทำการเชื่อมต่อ
นี่พวกมันกำลังทำอะไรเนี่ย นั่นมันพวกจีสควอตนี่ เจ้าเพื่อนรัก ไงเพื่อน จีแมนนี่นะ
ฝากสารต่อด้วย
ทำไมพวกแกมองมาที่ฉันล่ะ สวยแล้วไงมันเห็นฉันแล้วนี่ฉันต้องรีบหนีแล้วสินะเฮ้ย โอ้ไม่ไม่ ไม่
ในตอนนี้เจ้าพวกทอยเล็ตเริ่มที่จะอ่อนแอลงมาแล้วนี่เป็นโอกาสที่จะจัดการพวกมัน
เดี๋ยวข้าจะร่วมสู้ด้วยกันแล้วกัน เยี่ยมไปเลยงานนี้ฉันจะต้องคิดบัญชีแล้ว
ไม่พวกนายไม่สามารถไปได้พวกนายนะพิการเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไม่ได้สู้อีกแล้วสินะเราเนี่ย นี่ไม่เป็นไรนะไททันสปีกเกอร์แมนถูกต้องแล้วล่ะ
ไม่ต้องเสียใจเต้นอยู่แล้วนี่
เราเนี่ย นั่นสินะถึงเวลาต้องพักแล้วต้องไปอัปเกรดตัวเองสินะเออโยโยโย
สงครามนี้จะได้ยุติในวันนี้ละ นายอย่าเพิ่งไป จับตัวจีแมนมาแบบเป็นๆเพื่อเขามีแผน นี่นายคิดบ้าอะไรของนายอยู่เนี่ยจับตัวผู้บัญชาการของเขามาแบบเป็นๆเราจะได้ศึกษาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทั้งที่ทุกอย่างที่จะสายเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่มันอะไรเนี่ยไม่นะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะนายลองดูนี่ดิเพื่อนหมายความว่าอะไรนะ กองทัพของพวกเราโดนจัดการไปหมดเลยแล้วทัพพวกนี้มาจากไหนกันแน่เนี่ยน่าจะไม่ใช่พวกทอยเลตแน่นอนน่าจะเป็นพวกอวกาศไม่ พวกโถส้วมอวกาศอย่างนั้นเหรอ เราจบสิ้นแล้ว ไททันทั้งสาม มีใครกำลังมา เจ้านี่นี่วะเฮ้ยยะ เดี๋ยวนะ hyper jump เหรอ พวกมันมาไวมาก ไอ้พวกผู้ลุกลาน เออ อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวสิ เฮ้ยเออ ไททันคาเมล่าแมน นี่เออนี่นายนะเออ ไม่เป็นไรใช่ไหม งั้นขอฝากที่เหลือด้วย เออ ลุยแล้วนะมานี่เลยย่าเฮ้อตามมาเลยสิ ไม่นะไททันคาเมล่า
พวกเราไม่สามารถสูญเสียใครไปสองคนได้หรอกนะ
ปล่อยข้าสิไม่ปล่อยข้าไม่ เราต้องรีบหนีแล้วรีบไปแล้ว สวยแล้วไม่นะ เออไม่นะเพื่อนไอ้เจ้าผู้ลุกลาน แก แก ไอ้พวกผู้ลุกลาน
แอสโตทอยเรตเดินหน้าต่อ